ดาวทองดวงที่สามชื่อ F อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้ เอฟ หนึ่ง นี่ เอฟ สาม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างเห็นเพื่อนร้องมาแล้วสองคน
โหก็ น่ากลัวครับร้องดีกันทั้งสองคนเลยครับผม
นะแต่พี่เชื่อว่าดูจากลีลาท่าทาง F แล้วต้องน่าจะร้องเพลงเพราะนะ
ครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรนะ
คนจังหวัดระยองครับ
อายุ
ยี่สิบปีครับผม
ยี่สิบเองนะคะคุณผู้ชมอ่ะพี่ปุ๋ยเป็นกำลังใจให้พร้อมนะครับ
ครับพร้อมครับ
เชิญทางด้านนี้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
นั่งเลยนะคะ คนนี้
นี่คือ
น้อง F
น้อง F หรือว่าชื่อนายบูรพาอกผายสมัครมาทาง
เหมือนกัน
Facebook
อืม
นะครับนี่ที่บ้านหรือว่าไงฮะ
อันนี้ที่ร้านอาหารครับผม
ร้านไปอัดเสียงที่ร้านอาหารคาราโอเกะ
ไปกินข้าวแล้วก็มีคาราโอเกะก็เลยร้องครับ
ถ่ายที่ร้านอาหารใครถ่ายให้ครับ
คุณแม่ครับ
ขอเชิญนักใฝ่ฝันหญิงชายรีบสมัครเร็วไวเพื่อจะไปเป็นดาว อยากส่องแสงโดดเด่นเรื่องร้องถึงเส้นชัยสีทองอย่านั่งฝันต้องรีบก้าว โอกาสเป็น
เอาละฮะวันนี้ดูเขาร้องไปสองคน รู้สึกว่า
ร้อนๆหนาวๆเหมือนกันครับร้องดีทั้งสองคนเลยครับผม
ร้อนร้อน ร้องดีทั้งสองคนคิดว่าสู้เขาได้ไหมครับ
ใช่ครับ น่าจะได้นะครับ
ถ้าคิดว่าสู้ไม่ได้คุณสละสิทธิ์ไปเลย
สู้ได้ครับผม งั้นสู้ได้ครับ
มั่นใจว่า
มั่นใจครับ
คุณ
เรา
ผม
เอาอะไรมาสู้เขา
ให้กำลังใจนะ
ครับ
เอาเพลงอะไร
เอาเอาเพลงสัญญาห้าบาทครับ ลงทุนห้า บาทตัดขาดความรักสองเรา จดหมายในซองเก่าๆที่เจ้าส่งมาตัดรัก ซองติดสแตมป์กระดาษปากกาค่าคงไม่มากแต่มีอำนาจตัดรักที่ฟูมฟ้ากันมานานปี มีทางเลือกใหม่ ไล่ส่งพี่พ้นทางจร ความฝันนานวันผุดกล่อนแม้เธอพร่ำวอนก่อนนี้ ไม่อาจทำใจ อ่านจดหมายแล้วซึมคาที่ เห็นคำจบกันแค่นี้ใจ พี่เหมือนโดนฟ้าผ่าสแตมป์สองบาทกระดาษและซองจดหมายปากกาที่เขียนบรรยายรวมแล้วใช้เงินเหรียญห้า น้องส่งมาลง ความรักงดงามสูงค่า ด้วยการยกเลิกสัญญาผิดข้อหาใดๆไม่มี ลงทุนห้า บ บาทตัดขาดความรักสองเรา เหตุผลแค่เพียงส่งข่าวแล้วเจ้าก็ไปหลบหนี สัญญาด้วยใจ แต่ใช้ปลายปากกาขยี้ถนอมรักมากี่ปี กลับมีค่า เพียงห้า บาท ขอบคุณครับ
ถ้าฟังกันรวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าหนูทำได้ดีนะลูกนะ ก็แต่ละคนแต่ละคนนี่ทำให้คณะกรรมการหนักใจแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องมีผู้ชนะขอให้หนูโชคดีนะลูกนะ